ครับผมครับสวัสดีครับผมกันแมนเกม channel นะครับผมตอนนี้แล้วก็อยู่กับเกม Ark of Charon ใน part ที่2นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาต่อเกมนี้กันต่อเลยดีกว่าครับผมก็จาก part ที่แล้วนะครับผมที่เราได้เดินทางมาที่แผนที่ใหม่นะฮะอันนี้ถ้าสังเกตนะครับผมก็ได้ทำการเล่น save ใหม่นะฮะเนื่องจากว่าเมื่อ part ที่แล้วนะครับผมไม่ค่อยประทับใจสักเท่าไหร่นะครับผมเล่นแบบงงๆนะอันนี้ตอนนี้เราก็อยู่แผนที่เดิมนะครับผมแผนที่ที่2นะแล้วก็นี่ถ้าสังเกตนะครับผมแผนที่ต่างๆมันจะมีค่าวิญญาณด้วยนะอันนี้รู้สึกจะเป็นวิญญาณผีเสื้อนะฮะนี่อันนี้มี2ดวงวิญญาณเลยคิดว่าไอ้ดวงวิญญาณพวกนี้นะครับผมน่าจะมาใช้ในสร้างในส่วนของ NPC นะครับผมสมาชิกในหมู่บ้านของเรานะฮะโอเคเดี๋ยวดูซิตอนนี้ผมมีกี่ดวงวิญญาณแล้วในการเดินทางเมื่อครั้งที่แล้วไม่มีเอ้ยมี1ดวงวิญญาณนี่ว่าเป็นดวงวิญญาณสิ่งเทียมนะครับผมอ๋อ โอเคครับผมจัดมาเลย1ดวงครับผมตอนนี้เรากำลังต้องการประชากรใหม่นะฮะจะได้มีคนมาช่วยทำงานเป็นไงล่ะออกมาแบบเท่ๆเลย ว่าแล้วก็จัดตารางการทำงานก่อนเลยนะฮะ จะให้ใครทำอะไรดีครับผมเดี๋ยวก่อนนะ โอเคอันนี้ปุ๊บอันนี้สายขุดนะครับผมเราต้องมีสายขุดนะฮะอันดับแรกแล้วก็มีขนนะฮะอันนี้เป็นขนอันนี้ขุดนะครับผม แล้วก็ไอ้หน้าแดงนี่ผมจะให้เขาทำในส่วนของการสร้างแล้วกันอ่ะ เป็นคนสร้างแล้วก็คนผลิตนะฮะแล้วก็เหลืออีกหนึ่งคน ทำอะไรดีวะเก็บเกี่ยวดีปะ เอาเป็นนี่ดีกว่าก็ผมเกี่ยวกับการเกษตรแล้วกันเอาเป็นเก็บเกี่ยวก่อนแล้วกันนะครับผมหลักๆนะแล้วก็ต่อมาก็คือการขนนะฮะไปลุยงานกันเลยครับผมผมจะกดเร่งความเร็วนิดนึงนะครับผมตัวเกมจะได้แบบไม่ช้าจนเกินไป โอเคนี่ อ่ะปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวผมจะต่อในส่วนของบันไดนะครับผมลงมาชั้นล่างแบบนี้เลยนี่หลักๆนะครับผมเราต้องการในส่วนของทรัพยากรไม้นะครับผมเอามาให้ได้มากที่สุดเลยนะ ปึ๊บนี่ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของไม้นะครับผมมันคือรากไม้นะฮะ คือช่วงแรกๆนี่ไม้ต้องการเยอะมากๆเลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเจาะลึกลงไป ลึกลงไปเลยปั๊บอันนี้ไปถึงชั้นหินนะครับผมเพราะว่าก้อนหินนี่เราก็ต้องการเหมือนกันนะ ปุ๊บแล้วก็ขุดตรงนี้ฮะ ปึ๊บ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 นี่2ช่องนะครับผมตรงนี้อีก2ช่อง โอเค รีบขุดแล้วก็รีบไปนะครับผมเพราะว่าจะถึงเวลากลางคืนเมื่อไหร่นะครับผมพายุแห่งความมืดมันจะมานะฮะเฮ้ยตรงนี้ไม้อย่างเยอะเลยว่าจะต้องแวะมาขุดตรงนี้ด้วยนะเฮ้ยนี่ก้อนอะไรแดงๆเนี่ยเฮ้ยอันนี้แร่เหล็กว่ะเฮ้ยว่าแล้วก็อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวกันนะ ชิ้นส่วนวัตถุโบราณนะครับผมเป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะเราสามารถที่จะแยกชิ้นส่วนเอาเก็บชิ้นส่วนมาใช้ได้นะแล้วก็ถ้าเราไม่แยกปุ๊บเราจะได้เป็นแต้มแทนนะครับผมแต้มนี่ก็สามารถที่จะไปอัพเทคโนโลยีได้นะแล้วตอนนี้เราต้องทำเป็นบันไดลงมาด้านล่างเพราะว่าผมเห็นเหล็กฮะเฮ้ยนี่เห็นก้อนเหล็กแวบๆแป๊บหนึ่งแล้วก็ขุดมาตรงนี้เลย ปึ๊บ อ่ะนี่ฮะ ขุดไปเลยให้ตรงนี้ด้วยโอเคเรียบร้อยเจอแร่เหล็กแล้วครับผมงานนี้อันนี้ก็เก็บผักอยู่ใช่ไหม โอเคไหนดูซิว่ามีอะไรที่เราจะต้องทำอีกหรือเปล่าเฮ้ยผมว่าโรงเก็บของเรามันเริ่มเต็มแล้วว่ะเราต้องสร้างในส่วนของโรงเก็บของโรงใหม่นะฮะเอาเป็นบ้านใหญ่เลยไหมบ้านใหญ่ไม่น่าจะวางได้เนี่ยแต่ว่าเฮ้ยเรามีส่วนต่อขยายครับผมเป็นไม้แผ่นนี่ปูขวางตรงนี้เลยจะได้เป็นสะพานนะผมข้ามอีกฝั่งหนึ่งได้นะฮะจะได้ไม่ต้องเดินไกลนะ แล้วก็ ทำเป็นบ้านหลังเล็กนะครับผมบ้านกลางน่าจะวางได้สัก2หลังป่ะตรงนี้ เฮ้ยสองหลังพอดีเลยครับผม แต่ว่า ผมอยากจะสร้างบันไดแทรกไว้ตรงกลางครับผมสักหนึ่งอันนะมันจะได้แบบไม่ต้องเดินไกลใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องยกเลิกก่อนยกเลิกก่อนปุ๊บ แล้วก็ทำเป็นส่วนต่อขยายนะครับผมเป็นไม้แผ่นยื่นออกไปอีกนิดนึงแบบนี้อาจจะว่าแป๊บฝั่งนี้ด้วย เฮ้ยตรงนี้น่าจะวางโล่นะเนี่ยเวลาศัตรูยิงอะไรมาปุ๊บมันจะได้กันให้เรานะฮะ เอ้ยวางไม่ได้อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้สร้างเสร็จแล้วแล้วก็วางได้แล้วนะโล่อยู่ไหนช่วยแป๊บนี่เอาวางเลย โอเค วางโล่ไว้นะครับผมไปป้องกันบาลิสต้าแล้วนะฮะอันนี้เราก็รอให้เขาสร้างก่อนปั๊บปั๊บนี่จัดไปจัดไปไอ้พวกขุดก็ขุดไปนะฮะ ส่วนต่อขยายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมฝั่งนี้แล้วก็วางเป็นบ้านขนาดกลางไป2หลังแบบนี้ แล้วตรงกลางก็จะวางเป็นบันไดนะฮะนี่จะได้ขึ้นไปแบบ วางนู่นวางนี่ได้นะฮะ ฝั่งนี้ก็วางได้หรือเปล่าแป๊บนึงนะผมขอดูก่อน อันนี้บ้านหลังเล็กวางไม่ได้เฮ้ยขนาดกลางวางได้พอดีเลยงั้นวางขนาดกลางแล้วกัน โอเคเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ นี่เราให้เขาสร้างไป เราจะต้องทำการเพิ่มเติมในส่วนของอาวุธป้องกันบ้านอันใหม่นะนี่เป็นเครื่องยิงหินฮะเอาวางไว้ตรงนี้เลย ปึ๊บ แม่น่าจะวางได้สัก2อันนะมันจะ work มากเลย ตรงนี้อันนึงแล้วก็ เอา ballista กันไว้ครับผมนี่ไว้ป้องกันเครื่องยิงหินด้วยนะ <laughs> โอเคครับผมไม่ได้ครับผมของมันทำยากนะ อันนี้สร้างไปค่อยๆทำไปปึ๊บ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  รู้สึกว่าตอนนี้นะครับผมเราจะได้ค่าเทคโนโลยีใหม่นะครับผมว่าเราก็ทำการอัปเกรดเลยฮะเอ้ยอันนี้แปลงปลูกผักเราอัพไปแล้วเอาเป็นต้นไม้ดีไหม ไหนดูซิ ฝั่งนี้อัพหมดแล้วนะครับผมอะไรที่เป็นสีเทาๆนี่คือผมอัพหมดแล้วนะ เดี๋ยวก่อนนะหรือว่าจะเอา ไอ้พวกนี้ต้องใช้โลหะหมดเลยเอานี้ดีกว่าครับผมเน้นการสร้างอาหารก็ดีกว่าครับผมจะได้ปลูกต้นไม้ขนาดใหญ่ได้นะฮะ นี่เฮ้ยตรงนี้เราทำเป็นแปลงปลูกผักได้ปะแป๊บหนึ่งนะแปลงปลูกผักนี่จัดเลยฮะยาวๆ ปุ๊บเฮ้ยได้2แปลงเลยนะเนี่ยตรงเนี้ยบนหลังคาบ้านอ่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บ จัดไปแปลงสิครับรอเราอยู่ ปั๊บนี่เรียบร้อยแปลงปลูกผักของเราครับผม สร้างไปสร้างไป เฮ้ยมันใกล้จะมืดอีกแล้วนะเนี่ยมันไม่ใช่ใกล้ครับผมมันมืดแล้วอ้าวมืดจนเช้าแล้วว่ะ เฮ้ยแต่ว่าพายุแห่งความมืดไม่เห็นมาเลยวะ แปลว่ามันไม่ได้มาทุกคืนนะเว้ย มันน่าจะมาแบบ2คืนครั้งหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจเฮ้ยอันนี้เก็บผักหมดแล้วเหรอ โอเคเก็บมาเก็บมาฝั่งนี้หมดยังฝั่งนี้ก็หมดแล้ว ไอ้พวกขุดก็ขุดไปนี่ฮะคนละไม้คนละมือ แล้วก็สร้างเป็นเตาหลอมวางไว้ตรงนี้สักหนึ่งอันแล้วกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราสามารถที่จะหาแร่เหล็กได้แล้วนะ ข้างบนตรงนี้สามารถที่จะวางเครื่องยิงหินอีกหนึ่งอันได้นะครับผมแล้วก็มีช่องว่างอยู่แป๊บหนึ่งนะผมสามารถที่จะวางในส่วนของบาเลสต้าได้ไหม อีกหนึ่งอัน อันนี้จัดไปครับผมจะได้มีเครื่องป้องกันบ้านเยอะๆนะ นี่ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะพายุมันจะมาแล้วหรือยังเนี่ยช่วงนี้ก็โอ้โหฟาร์มกันแบบยิกๆเลยฮะ ไอ้นี่ยังขุดไม่ถึงชั้นเหล็กเลยนะเนี่ยให้ตายเถอะ อ่ะเฮ้ยตรงนี้ต้อง มีคนขุดเลยนะเราต้องการไม้ในส่วนนี้เยอะๆเลยนะฮะ เอาไม้มาเอาไม้มา อ่ะนี่เอาตรงนี้ทั้งหมดเลย จัดไป โอเคครับผมไม้ทั้งนั้นเลย แล้วเราก็ต้องคราฟในส่วนของลูกกระสุนของเครื่องยิงหินอันใหม่ของเราด้วยนะครับผมนี่อาจัดไป เอาสัก50แล้วกันนะ50โอเคพิมพ์ไปก็ผมก็กดโอเค เยอะไปปะวะ50เนี่ย จำนวนหนึ่งปุ๊บมันได้10ก้อนนะเว้ย50นี่โคตรเยอะเลยนะบ้านเรานี่แบบสะสมอาวุธหรือไงวะเนี่ย <laughs> โอเค จัดไปแล้วก็วางบริษัทตรงนี้อีก1อันครับผมสร้างบริเยอะครับผมเพราะว่าเราจะต้องใช้ในการป้องกันบ้านนะครับผมเวลาเราเดินทางนะโอ้จัดไปเลยนี่ เต็มพิกัดเฮ้ยแค่นี้ก็พอแล้วมั้งสำหรับการเดินทางรอบต่อไป อันนี้ครับผมคนสร้างก็สร้างไป เฮ้ยว่าไงเนี่ยการขุดเหล็กของเรา ไอหินก้อนแดงๆนี่คือแข็งมากนะครับผม เฮ้ยจะถึงชั้นเหล็กแล้วอีกนิดเดียว โอเคโอเค ตรงนี้ก็เฮ้ยตรงนี้มีแสงระยิบระยับอยู่ครับผมไอ้พวกแสงระยิบระยับนะครับผมมันจะมีพวกวัตถุโบราณอยู่นะครับผมถ้าเราเก็บมาปุ๊บเราสามารถที่จะไปคราฟของได้หรือไม่ก็เอาไปอัพแต้ม skill ได้นะฮะอันนี้เก็บให้หมดอะไรที่เป็นไม้นะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะรีบไปแล้วนะครับผมนี่ก็หลายคืนแล้วนะผมว่าไอ้พายุแห่งความมืดมันใกล้จะมาแล้วล่ะไอ้ตรงนี้เป็นหินเก็บไปก่อน ปุ๊บ เราจะคัดเอาไปแต่ของที่สำคัญสำคัญนะครับผมไอ้พวกเศษดินไม่เอานะฮะเอาหินไป โอเค เร็ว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  อันนี้ก็คราฟไปครับผม โอเคอันนี้บรรจุกระสุนเรียบร้อยแล้วเอ้ยอันข้างบนทำไมมันไม่คราฟสักทีวะ แป๊บหนึ่งอ๋อไอช่องนี้แน่เลยผมว่ากดแยกส่วนไปเลยไอเราก็ว่าแล้วทำไมมันไม่สร้างสักทีครับผมแปลงปลูกผักของเรา เร็ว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 แยกส่วนแยกส่วนมาละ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  นี่ ปึ๊บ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 แยกส่วนก่อน โอเคเรียบร้อยครับผมแค่นี้ก็สามารถที่จะสร้างข้างบนได้แล้วนะ ลุยต่อลุยต่อ นี่ ไปไปไป อันนี้ก็ขึ้นเตือนนะครับผมเขาบอกว่าสิ่งปลูกสร้างของเรานะครับผมมันน้ำหนักเกินนะแปลว่าเราต้องทำเสาค้ำยันใช่ไหม เนี่ยแป๊บหนึ่งมันมีเสาค้ำยันอยู่ผมเห็นแวบๆนี่ไงตรงนี้ฮะ ค้ำตรงนี้ไว้เลยฮะโอเค <laughs> มันมีแบบถ้าเราสร้างมากเกินไปนะครับผมมันจะหนักเกินนะบ้านจะถล่มนะ ไอ้นี่เอาออกดีปะวะ เดี๋ยวก่อนนะเราวางไว้ตรงไหนดีเสาเอาเป็น เอาตรงนี้แล้วกันตรงไหนวางได้ก็วางไปก่อนนะฮะกันบ้านถล่ม ปุ๊บ นี่อันนี้อีกหนึ่งเสา ตรงนี้ด้วยปะ ฝั่งนี้ยังไม่มีเสาเลยฝั่งนี้วางได้นี่หว่านี่ไงเนี่ยตรงนี้วางได้ โอเค วางเสาไปก่อนครับผมอยู่บ้านถล่ม แล้วก็แปลงปลูกผักด้านบนเสร็จแล้วนะครับผมต่อไปก็กำหนดพื้นที่เพาะปลูกนะครับผมโซนเกษตรตรงนี้เลย เราจะปลูกอะไรดีฮะเอาเป็นพวกมะเขือแล้วกันนะง่ายๆดี แป๊บหนึ่งนะจึ๊บ โอเคตั้งค่าเอาเป็นมะเขือเทศก่อนละกันนี่ฮะขึ้นป้ายแล้วแล้วปลูกมะเขือเอาพายุแห่งความมืดกำลังใกล้เข้ามาเดี๋ยวก่อนรีบปลูกรีบปลูกด่วนเฮ้ย เราไม่ต้องรีบแล้วเพราะเราไม่ได้ปลูกบนพื้นครับผมสิ่งปลูกสร้างรับน้ำหนักเกินให้ตายเถอะ เอาไงดีวะเนี่ย มันมีทรัพยากรอะไรที่หลงเหลือด้านล่างปะก็แทบจะไม่มีเลยนะช่วงนี้ก็ต้องรีบขุดครับผมรีบขุดแล้วก็รีบเผ่นนะฮะ <laughs> อ่ะอะไรที่ยังไม่ได้ขุดนะก็ผมขุดให้หมดเลย เหล็กตรงนี้หมดแล้วนี่ว่าเหล็กไม่หายากมากเหมือนกันเลยเนี่ยเกมเนี้ย อันนี้ขุดให้หมดเลย ขุดตรงนี้ด้วย อ่ะอันนี้ฮะปึ๊บ รีบขุดรีบเผ่นพายุมาใกล้เข้ามาแล้วตอนนี้ แล้วก็กำหนดหน้าที่การงานตรงนี้ให้กลายเป็นขุดให้หมดนะครับผมอันนี้ลดความสำคัญลงแล้วก็เป็นขุดกับขน ขุดกับขนไม่ขนก็ขุดนะครับผมแล้วไม่ก็ขุดอย่างเดียว ประมาณนี้แล้วกัน อันนี้ขุดขนโอเคครับผม ไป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  เพราะว่าเราจะรีบเพ่นเลยนะครับผมเราจะเก็บทรัพยากรเอาไปให้ได้มากที่สุดนะฮะก่อนที่จะย้ายบ้านกันนะฮะตอนนี้ เร็ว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  เอาเร็วเร็วรีบขุดรีบขุดครับผมเฮ้ยเดี๋ยวกันนะเราได้แต้มเทคโนโลยีมาใหม่นี่หว่าแป๊บหนึ่งอ่ะว่าแล้วก็อัพเทคโนโลยีใหม่ผมอยากได้นี่เว้ยสว่านมือนี่จัดไปไม่รู้ว่าใช้งานยังไงนะฮะแต่ว่าอัพไว้ก่อน <laughs> โอเค ไปไปไปเฮ้ยมันมีไม้อยู่ด้านล่าง เฮ้ยช่วยกันเก็บหน่อยสิไม้ด้านล่างอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเปลี่ยนเป็นขนให้หมดเลย อาชีพหาแล้วมันมาแล้วเร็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 วเดี๋ยวบ้านพังคือถ้าเราไม่รีบย้ายบ้านนะครับผมบ้านเรามันจะสึกกร่อนไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วมันจะซ่อมกันไม่ไหวนะเห็นป่ะสังเกตฮะเริ่มพังแล้ว เลือดบ้านเริ่มลดแล้วนะครับผมไม่ใช่ว่าเลือดบ้านลดอย่างเดียวนะครับผมเลือดไอประชากรของเรามันก็ลดด้วยนะครับผมคนเรามันก็จะตายด้วยนะเพราะฉะนั้นอ่ะกดซ่อมแซมไปก่อน อันนี้ขุดยกเลิกไป เฮ้ยขนนี่ก็จำเป็นเหมือนกันนะเพราะว่าไอการขนนี่ก็คือการเติมลูกกระสุนให้กับพวกอาวุธต่างๆนะฮะ ปึ๊บผลิตนี่คือการผลิตลูกกระสุน แล้วก็มีอะไรสำคัญหรือเปล่าแป๊บนึงโอเคประมาณนี้แล้วกันเฮ้ยเข้าบ้านเข้าบ้านไหนเช็คก่อนนะฮะไอ้นี่รีบกลับบ้านเร็ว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 ปึ๊บโดดได้ปะ แล้วตอนที่เราย้ายบ้านนะครับผมเราต้องนับคนให้ครบด้วยนะเว้ยว่าคนมาถึงบ้านครบยังไม่งั้นเราจะปล่อยทิ้งคนไว้กลางทางนะ <laughs> โอเคครับผม กดซ่อมแซมอุ้ยชิบหายบ้านจะพังแล้วแล้วก็กดแผนที่โลกเดินทางไปไหนดีเอาเป็นอันนี้ดีกว่าครับผม ไปครับผมออกเดินทาง คนครบไหมเนี่ยครบครับผม4คนกูไปแล้วไม่อยู่แล้วครับ ตรงนี้มันอยู่ไม่ได้แล้วฮะโอ้โหแล้วบ้านแบบจะพังดูดิ กดซ่อมแซมไปก่อนซ่อมแซมไปก่อน ปึ๊บ ซ่อมอยู่ปะเนี่ยอ๋อมันซ่อมอยู่มันซ่อมอยู่ ระหว่างนี้แล้วก็จะเป็นคนบังคับ control นะครับผมบาริสต้าตัวนี้แล้วกัน กดไปที่การบังคับเองนะฮะ ป้องกันสัตว์ประหลาด โหแล้วบาริสต้าตั้งหลายตัวครับผมเรายังสร้างไม่เสร็จเลยอ่ะ โอ้โหตายห่าแล้วผมว่า มีสิทธิ์บ้านพังครับผมงานนี้บอกไว้เลย มาละมาละ มีตัวมีอยู่4ตัวบาริสต้าเรานะฮะ ตัวเราหนึ่งบังคับนะครับผมอีก3ตัวคืออัตโนมัตินะครับผมแล้วก็เครื่องยิงหินอีกหนึ่ง เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่อยู่อุ้ยมันมีตัวแปลกๆด้วยตัวเนี้ย เห็นปะ ไอตัวนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นแบบอารมณ์แบบเป็นโล่นะครับผมใช่ไหมเอาไว้ป้องกันเพื่อนอ่ะ มันจะบินนำหน้ามันแล้วก็เพื่อนมันก็จะอยู่ด้านหลังอะไรแบบเนี้ย โอ้โหแค่เหนียวด้วยเด้ เหนียวด้วยเด้ นี่ต้องยิงตัวนี้ก่อนครับผมไม่งั้นเรายิงไม่โดนตัวอื่นนะฮะ เนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตายแล้วตายแล้ว ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน เอาเติมกระสุนเร็วเติมกระสุนพวกเรายิงกระหน่ำเอาให้มันพังก่อน เอาตัวโล่ให้มันพังก่อน ยิงตัวนี้ก่อนครับผม โอ้ยตายห่าแล้วบริษัทแตก เร็ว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  อ่ะ กดยิงกดยิงผมจะยิงตัวหลังครับผมแต่ไอโล่มันบังอยู่ตัวโล่มันบังอยู่ตัวเนี้ย แล้วต้องยิงลูกย้อยให้ไปโดนตัวหลังอ่ะ โอ้ยไม่ถึงได้แล้วครับโอเคโล่แตกแล้วโล่แตกแล้ว เหลือตัวนี้โคตรโลกอะฮะบอกว่าเลยโอเคเรียบร้อย ยังครับผมยังไม่จบ รู้สึกมันจะมี2ระลอกถึง3ระลอกด้วยกันนะฮะโอ้โหแต่ว่า กดซ่อมก่อนกดซ่อมก่อน มีซ่อมแซมไหมซ่อมแซมซ่อมแซมมาตั้งไว้เลยดีกว่าขนมีผลิตมีฮะ อ่ะลดการผลิตลงนิดนึงให้มันไปซ่อมแซมพอ ไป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  เฮ้ยซ่อมไม่ได้ครับผมไม้หมดครับผมตอนนี้ไม้เราเหลือ1แค่นั้นนะฮะอุ้ยตายห่าแล้วเก็บไม้มาไม่พอ สวยแล้วครับผมเอาแล้วจะ ซ่อมยังไงเนี่ยครับผม เวลาของพังมันยิงไม่ออกเลยนะเนี่ยยิงไม่ออกครับผมเห็นปะ กระสุนเรามีเยอะมากเลยแต่มันยิงไม่ออกเพราะว่าของมันพังอยู่มันซ่อมไม่ได้สวยแล้วสวยแล้ว เฮ้ยไอ้ข้างบนบรรจุกระสุน นี่โอ้โหโอเคมีบริษัทอยู่อันเดียวไว้ป้องกันบ้าน นอกนั้นพังหมดเลย โอ้ยเร็ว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  กระสุนเรามี200กว่าครับผมบอกไว้เลยแต่ว่าเราไม่มีไม้ในการซ่อมบาเลสต้านะฮะ เอาไงดีวะเนี่ย ได้แต่ยืนมองตาปิบๆครับผมตอนนี้ เฮ้ยเหลือ400 เมตรครับผมอีก400 เมตร เห็นไหมครับผมด้านบนมันจะมีเขียนว่าถึงที่หมายในเห็นไหมตอนนี้อีก100 เมตรจะถึงแล้วเราจะพ้นแล้วโอเคเกือบ <laughs> บ้านเกือบแตกเฮ้ โอ้ยดีนะครับผมที่เราถึงเป้าหมายก่อนนะฮะอ่ะก่อนอื่นเราต้องรีบไปหาไม้ก่อนเลยครับผม อ่ะกดซ่อมแซมก่อนแล้วก็ นี่โอ้โหใต้บ้านเราไม้เยอะมากครับผมแผนที่นี้ว่าแล้วก็ฟาร์มไม้ก่อนเลยแบบรัวๆ โอ้ยเสาบ้านแตก <laughs> จะบ้านถล่มนะอันนี้ตรงนี้มีไม้เยอะมาก ฟาร์มไม้เลยฮะ อันดับแรก เอาไม้มาซ่อมบ้านก่อนเลย เนี่ยโดยเวสต้าแม่งพังอ่ะเวลาพังมันยิงไม่ออกเลยนะใจร้ายจัง อ่ะ ปุ๊บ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  โอเคครับผม จัดระดับความสำคัญของงานนะครับผมเอาเป็นแบบธรรมดาธรรมดาไปก่อน อันนี้ก็ผมมันจะได้ช่วยฟาร์มของนะ ซ่อมไปซ่อมไปครับผมตรงไหนเสาบ้านแต่ก็ ต่อเสาบ้านใหม่ฮะนี่โอเค ซ่อมไปซ่อมไป โอเค ต่อเสาบ้านขึ้นไปครับผมตรงนี้ผมจะวางเป็นบันไดนะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะขึ้นไปเติมกระสุนไม่ทันครับผมมันจะได้แบบมีทางขึ้นหลายๆทางนะ ตรงนี้ ปึ๊บ โอเค นี่ ทำเป็นบันไดอย่างนั้นเลยแล้วก็อย่าลืมวางเสาด้วยล่ะ <laughs> อย่าบ้านถล่มไอ้ตรงนี้ต้องทุบออกครับผมบันไดตรงนี้ต้องทุบออก กดแยกชิ้นส่วน แล้วเราก็จะวางเป็นในส่วนของพื้นไม้แทนนะฮะตรงนี้ อะไรแบบนี้เราก็ยื่นไปยื่นไป ประมาณนี้น่าจะได้ไหมน่าจะได้อยู่นะฮะ ฝั่งนี้ ยื่นไป2บล็อก โอเค นี่ประมาณนี้ ฟาร์มไปฟาร์มไป ผมว่านะครับผมหลักๆช่วงแรกในเกมนี้นะครับผมฟาร์มไม้ให้ได้มากที่สุดนะครับผมไม้นี่คือสำคัญมากๆเลย มันเอาไว้ซ่อมบ้านได้แล้วก็สร้างอาวุธได้นะฮะเนี่ยเก็บให้หมดเลยพวกไม้เนี่ย ไอ้พวกหินอะไรที่ไม่จำเป็นนะครับผมก็ไม่ต้องเก็บไปนะ เอานี้ด้วย ปึ๊บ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 ฟาร์มไปให้หมดฟาร์มไปให้หมด ไม้แล้วก็หินนะครับผมอันนี้สำคัญเลย ปั๊บ แต่ตอนนี้ขอเน้นไม้ก่อนเพราะว่า <laughs> ต้องไป repair บ้านนะ ไหนดูสิ เน้นการขุดครับผม มารอบนี้เรามาขุดกับขนอย่างเดียวครับผมอย่างอื่นไม่ต้อง เน้นขุดกับขน ปั๊บ นี่ประมาณนี้แล้วกันนะ โชะโชะ โอเคงานอื่นพักไว้ก่อนนะครับผมเราต้องฟาร์มทรัพยากรก่อนเน้นไม้กับหินอย่างเดียวเลยตอนนี้ขุดกับขน ไปไปไป ช่วยกันช่วยกัน แม่อยากจะมีสัก10ตัวนะในส่วนของภูตของเรานะครับผม <laughs> อยากจะมีชาวบ้านสัก10ตัวผมว่าน่าจะพอดีเลย โอ้โหนี่ก็ต้องสร้างนะเนี่ยเดี๋ยวกันนะอันนี้กดยกเลิกไปก่อนแล้วก็สร้างเป็นพื้นไม้แทนดีกว่า อะไรแบบนี้เจ๋งกว่าตรงนี้มีอาหารอยู่นะครับผมกดฟาร์มไปด้วยโอเคนี่กดฟาร์มไปด้วยครับผมมีต้นข้าวพวกแอปเปิลนะฮะเก็บไปให้หมดเลย เร็ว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  ปึ๊บ เฮ้ย โอเค เฮ้ย เหลือเครื่องยิงหินอีกอันนึงยังไม่ได้สร้างเลยเร็วเร็วเร็วขึ้นไปสร้างก่อน จะทันไหมเนี่ย เอ้ยตอนนี้เข้าสู่วันที่15แล้วนะเฮ้ยตรงนี้มันมีวิบวับวิบวับอยู่ครับผมพวกนี้มันจะมีพวกวัตถุโบราณอยู่นะครับผมมันเป็นวัตถุโบราณที่ไม่โบราณเว้ยมันเป็นพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อ่ะก็คือเกมนี้ก็คือเหมือนกับว่าไอ้โลกยุคเก่ามันล่มสลายไปแล้วครับผมโลกยุคเก่าที่เป็นยุคใหม่ที่ทันสมัยมีปืนเลเซอร์มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันล่มสลายไปแล้วไอ้นี่เหมือนกับว่าเราต้องกลับมากอบกู้โลกนะครับผมแล้วก็มาขุดดินขุดดินนะครับผมหาพวกอุปกรณ์ในยุคเก่านะครับผมซึ่งเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่นะฮะเพื่อที่จะมาสร้างเป็นอาวุธร้ายกาจนะครับผมในการป้องกันบ้านอะไรประมาณนี้เป็นไงล่ะเป็นการอธิบายที่ดูงงมากครับผม <laughs> ขนาดผมพูดเองยังงงเองเลยเฮ้ยแปลงปลูกผักตรงนี้เสร็จแล้วครับผมว่าแล้วก็กำหนดพื้นที่การเกษตรอันใหม่นะฮะแล้วก็ปลูกอะไรดีวะปลูกกระหล่ำปีดีปะปลูกกระหล่ำปีสิครับผมนี่กระหล่ำปีเฮ้ยที่จริงเราปลูกต้นไม้ยืนต้นก็ได้นะพวกต้นแอปเปิลน่ะแต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันโอเคบ้านหลังแค่นี้มันจะต่อได้สูงขนาดไหนวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเพื่อนเราติดอยู่ตรงนี้ฮะต้องสร้างบันไดก่อนอย่างที่ผมบอกนะครับผมก่อนที่เราจะย้ายบ้านนะครับผมให้เราทำการเช็คเพื่อนให้ดีนะฮะไม่งั้นนะครับผมเราจะปล่อยทิ้งเพื่อนไว้กลางทางนะครับผมเราก็จะสูญเสียเพื่อนตัวนั้นไปตลอดกาลนะฮะ ปึ๊บ โอเค มาฟาร์ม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 ช่วยกันสร้างช่วยกันสร้าง นั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ยเราต้องเน้นสร้างอุลามะเนี่ยตอนนี้ผมว่าเฮ้ยไม้87แล้วฮะเริ่มเยอะละ คือตอนนี้เราขุดกับขนอย่างเดียวครับผมเราขนไม้เข้าบ้านแบบรัวๆเลย มาเน้นสร้างแล้วตอนนี้ ตัวนี้พอละเลิกขุดได้แล้วแล้วก็ไปสร้างแทนแล้วก็ซ่อมแซม ปึ๊บ เพราะว่าผมจะเริ่มสร้างอาวุธแล้วนะครับผม เราจะย้ายอันนี้นะครับผมไปไว้ด้านหน้าแทนได้ปะกดย้ายได้นะฮะ เอ้ยต้องเว้นพื้นที่ไว้วางโล่ด้วย ย้ายแล้วก็ วางโล่อันนึงปึ๊บไม่ใช่โล่ครับผมมันคือ barricade ไว้ป้องกันกำแพงนั่นแหละฮะ แล้วก็อันนี้ก็ย้ายมาอยู่ด้านล่าง จัดพื้นที่ใหม่นะครับผมมันจะได้แบบวางได้เยอะขึ้นนะฮะ จัดเครื่องยิงหินอีกสักหนึ่งอันดีกว่าไหม เอ้ยไม่ใช่เด็กเครื่องยิงหินนี่ เอา2เครื่องไปเลยแล้วก็อันข้างบนนี่ผมว่าผมจะ รื้อทิ้งก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำเป็นในส่วนต่อขยายนะครับผมยื่นออกมานิดหนึ่งนะจะได้วางอาวุธได้เยอะขึ้น โอเคอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ก็วางเป็นในส่วนของ barricade ครับผมไว้ป้องกัน ปั๊บติดตั้งอาวุธมา นี่เป็น ballista อีก2อันเอ๊ะ หรือว่าจะเครื่องยิงหินดีวะ เอาไงดีวะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอคิดกันลบก่อนลบก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาเป็น ballista ตรงนี้ดีกว่า ได้3ตัวโอเค นี่เอ้ยแค่นี้ก็น่าจะอยู่แล้วมั้ง <laughs> หรือเปล่า โอเค ตอนนี้เรามีไม้เท่าไหร่ครับผมอุ้ยเรามีไม้อยู่ประมาณ103เลยนะครับผม130นะฮะเร่งขุดก่อนเร่งขุดก่อนเพราะว่านี่โอ้ยผมว่าพายุมันน่าจะใกล้เข้ามาแล้วล่ะช่วงนี้ต้องเร่งขุดก่อนนะฮะ มา เตรียมเพนเตรียมเพนเตรียมเพนครับผมเราอยู่นานแล้ว ปึ๊บปึ๊บไอคนสร้างก็สร้างไปคนขุดก็ขุดนะฮะรีบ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 เร็ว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 คือแต่ว่ากระสุนปืนเราเยอะมาก242ครับผมกระสุนปืนแล้วว่ะแล้วมีลูกบอลยิงหินนะครับผมอีก80ลูกอ่ะคิดดูเด ส่วนไม้นะครับผมเรามีอยู่ประมาณ121นะฮะผมได้ค่าเทคโนโลยีมาใหม่นะผมจะไปทำอะไรดีวะเนี่ยคือตอนเนี้ย ยังไม่รู้เลยว่าจะอัพอะไรอ่ะครับผมคือเรามีเหล็กน้อยมากเราต้องไปหาแผนที่ที่มีแร่เหล็กเยอะๆอะฮะ เนี่ยพวกเนี้ยน่าอัพหมดเลยนะเนี่ยแต่ว่ามันต้องใช้เหล็กเป็นหลักเลยเหล็ก30ครับผม แผนที่เมื่อกี้เราเก็บมาได้แค่2ก้อนเองครับผมแหมจะมาสร้างเลยตั้ง30ก้อน อันนี้เป็นแปลงปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกนะครับผมเฮ้ยแต่ว่า เก็บแต้มเอาไว้ก่อนดีกว่าไหม มันต้องการเหล็กหมดเลยอะตอนนี้เตาหลอมเหล็กเราก็ไม่สามารถที่จะหลอมได้นะฮะดูเดี๋ยวมัน มีอยู่เท่าไหร่เนี่ยแป๊บหนึ่ง เหล็กแท่งหนึ่งนะครับผมต้องใช้แร่เหล็ก2เรามีอยู่ประมาณ เรามีแร่เหล็ก4ครับผมเพราะฉะนั้นเราหลอมได้แค่ประมาณ2ก้อนแต่ว่าผมตั้งเอาไว้ประมาณ10ก่อนแล้วกันตั้งไว้ประมาณ10ปุ๊บคือถ้ามันมีเมื่อไหร่อย่ามันหลอมเองอะฮะ โอเค อันนี้ก็ค่อยๆสร้างไป มาเร่งฟาร์มเร่งฟาร์มอุ๊ยตรงนี้ไม้เกือบหมดแล้วนี่หว่า เฮ้ยพายุแห่งความมืดกำลังจะใกล้เข้ามาแล้วครับผมเตรียมเพนเตรียมเพน เร็ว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  เดี๋ยวกันนะ เอ้ยปิดสร้างทำไมแล้วบันไดตัวนี้กดทำลายไปเลยเขาจะเลิกขุดกันแล้วครับผมเขาจะเพ่นกันแล้ว ปั๊บปั๊บ ปั๊บเอ้ยตรงนี้มีแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะโอเคเดี๋ยวเขาเก็บเองแหละ เฮ้ยอันนี้เลิกขุดได้แล้วมั้ง เดี๋ยวก่อนเอ้ยกดผิดกดผิด ต้องไปที่ตรงนี้ครับผม แล้วก็ปรับให้เป็นขนให้หมดเลยนะฮะ เลิกขุดครับผม ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ไอ้สร้างนี่ สร้างไปก่อนครับผมเพราะว่ามันต้องสร้างอยู่นะ โอเค ปา มันมีของที่ยังสร้างไม่เสร็จอยู่ เนี่ยหินตรงนี้มาเก็บเร็วเก็บเสร็จจะได้เพน เร็วเร็วเร็วเก็บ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 ผมจะไปแล้วนะฮะตอนนี้ เก็บเก็บเก็บตรงนี้หมดแล้วฝั่งนี้หมดแล้วฝั่งนี้เคลียร์ฮะเอานี่ครับผมได้ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์มาจับแยกซะ โอเค ตรงนี้มีผลไม้อยู่ 2-3 ลูก ฝั่งนี้หมดแล้วฮะ เตรียมเพนเตรียมเพน เตรียมเพนจ้า ที่จริงนะครับผมเราไม่ต้องรอให้พายุมาก็ได้นะครับผมเราพร้อมเมื่อไหร่ก็ไปได้เลยนะฮะโอเคงั้นเราไปเลยดีกว่าครับผมไม่ต้องรอให้พายุมาขี้เกียจซ่อมบ้านครับผม <laughs> พายุมาบ้านพังทุกที ไปแล้วครับ ไปครับผมไปแผนที่ถัดไป เดินทางประมาณโอ้โหกี่กิโลเมตรเนี่ย8กิโลเมตรอะครับผม8กิโลเมตร ไประหว่างนี้ก็ทำการ control ฮะเฮ้ยแต่ว่าครั้งนี้เราไม่มีพลาดแบบครั้งที่แล้วแน่นอนครับผมเพราะว่าอาวุธเยอะมากครับผม เต็มเหนียวนี่บอกเลยบาลิสต้ากี่ตัววะ1 2 3 4 5ตัวครับผม5ตัวยิงแบบอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็มีอีก1ตัวนะครับผมที่เราบังคับยิง โอเคอันนี้ต้องเปลี่ยนก่อน ผลิตเหรอ ปุ๊บ เน้นซ่อมแซมไว้ก่อนนะครับผมสร้างนี่ปิดไปเลย สร้างปิดไปเลยเน้นซ่อมแซม โอเคมาละมาละมาละ อันนี้เรากดบังคับไว้อ่ะปุ๊บ ยิงเลยยิงเลยนี่นี่นี่ให้มันอุ้ยไอตัวโล่มาทั้ง2ตัวเฮ้ยแต่ว่าเรามีเครื่องยิงหิน2อันเว้ย ไอตัวโล่นี่มันต้องใช้เครื่องยิงหินยิงนะครับผมมันถึงจะแตกนะ มาดิครับผมเดี๋ยวผมจะยิงตัวนี้นะลูกย้อย ยิง โดนไหมนั่นอ่ะโอ้ยโดนอยู่นะ <laughs> ยิงอะจู กิ้งเลยครับเป็นไงล่ะแม่นอยู่แม่นอยู่ล่วงไป1ครับผม เฮ้ยเหลือตัวโล่อีก1ตัวเรียบร้อยไหนดูซิ นี่เฮ้ยแต่มีการซ่อมแซมเลยป่ะเอ้ยผมชอบดูตอนที่แบบประชากรเราแบบวิ่งซ่อมของนะ ซ่อมแล้วซ่อมแล้วซ่อมแล้วนี่ฮะ นี่นี่นี่ เป็นไงล่ะซ่อมกำแพงซ่อมกำแพง ตราบใดที่เรามีไม้นะครับผมมันก็จะซ่อมโดยอัตโนมัตินะคือคราวที่แล้วพลาดไปนิดนึงเก็บไม้มาน้อยไปนิดนึงฮะ <laughs> โอเค ไม่มีไม้ไว้ซ่อมบ้านเฮ้ยมาอีกละลอกละ มาเด ยิงลูกย้อยได้ไหม เจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหแต่แม่งบรรจุกระสุนแบบช้ามาก ไป โดนอยู่นะ หลังๆนี่มันจะมีแบบเป็นจรวดมีปืนกลด้วยนะครับผมมีปืนเลเซอร์แบบโอ้โหยังโหดนะแต่ว่าตอนนี้ยิงบาเลสต้าไปก่อน ยิงโดนอยู่โดนอยู่ มาบรรจุกระสุน ยิง <laughs> ไปโดนตัวหลัง อ่ะ เฮ้ยสบายสบายครับผมเตรียมตัวมาดี เรียกได้ว่าประสบการณ์ที่ผิดพลาดนะครับผมมันจะเป็นตัวสอนเราเองนะฮะนี่เตรียมตัวมาอย่างดีเลยเฮ้ยเสาบ้านจะแตกซ่อมก่อนซ่อมก่อน <laughs> อย่ามันถล่ม โอเคเรียบร้อย เฮ้ยผมกำลังแปลกใจอยู่ว่ามันเดินไปทางขวาอย่างเดียวเหรอมันมีการเดินทางซ้ายปะวะ แล้วถ้ามันเดินไปทางซ้ายปุ๊บแล้วเราต้องวางป้อมปืนไว้ด้านซ้ายหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ อุ้ย ถึงแล้ว โอเค เรียบร้อยครับผมผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเจือบดำดินเหมือนเดิม โอเคครับผมก็สรุปใน part นี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้หรือว่าอยากให้เล่นต่อยังไงนะครับผมยังไงก็ฝากกันคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมคนละหนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันสำหรับนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย